โดยปกติแล้วมือถือทุกรุ่นทุกแบรนด์ก็จะมีแอปพลิเคชันติดตั้งมากับเครื่องเลยนะครับ ซึ่งหลายแอปพลิเคชันที่ติดตั้งมากับเครื่องส่วนใหญ่มักจะลบไม่ได้นะครับ และถ้าคุณผู้ชมสงสัยว่ามีแอปพลิเคชันบางตัวที่ติดมากับเครื่องแอบติดตั้งแอปพลิเคชันอื่นเพิ่มขึ้นมาในมือถือของเรานะครับ เดี๋ยวในคลิปนี้เรามาดูวิธีการแก้ปัญหากันครับ ถึงแม้ว่าเราจะลบมันไม่ได้ เราสามารถหยุดการทำงานของมัน และซ่อนมันให้หายไปจากหน้าจอมือถือได้เลยนะครับ ยกตัวอย่างในที่นี้นายตึงหนืดยกตัวอย่าง สอง แอปพลิเคชันนี้แล้วกันนะครับ อันดับแรกให้เรากดค้างที่ตัวแอปพลิเคชันนะครับ ผมจะเริ่มจากแอปสีส้มนี้ก่อนนะครับ พอกดค้างแล้วนะครับ เราจะเห็นเมนู pop-up เด้งขึ้นมาแบบนี้ ให้เราเลือกที่หัวข้อข้อมูลแอปนะครับ กดเข้าไปได้เลย พอกดเข้ามาที่ข้อมูลแอปแล้วนะครับ เราจะอยู่ที่หน้านี้นะครับ อันดับแรกให้เรากดที่ปุ่มบังคับให้หยุดนะครับ กดเข้าไปได้เลย พอกดแล้วมันจะมี pop-up เด้งขึ้นมาด้านล่าง เราก็ยืนยันคำสั่งอีกหนึ่งครั้ง กดที่ปุ่มบังคับให้หยุดตรงนี้นะครับ เรียบร้อยครับ ต่อมาปุ่มปิดใช้งานนะครับ ให้เรากดเข้าไปได้เลย พอกดเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะมี pop-up เด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับ เราก็ยืนยันอีกหนึ่งครั้งนะครับ ที่ปุ่มปิดใช้งานนะครับ พอกดแล้วนะครับ ทางระบบจะให้เรายืนยันรหัสผ่านล็อกหน้าจอนะครับ เราก็ใส่เข้าไปได้เลย เรียบร้อยครับ หลังจากยืนยันรหัสผ่านแล้วแอปก็ถูกปิดใช้งานนะครับ มาดูที่หัวข้อต่อมานะครับ จัดการการแจ้งเตือนนะครับ กดเข้าไปได้เลยครับ พอกดเข้ามาแล้วนะครับ ให้เราทำการปิดการแจ้งเตือนที่หัวข้อแรกเลย พอปิดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ย้อนกลับออกมานะครับ พอย้อนกลับออกมาแล้วเรามาดูกันต่อที่หัวข้อการใช้ข้อมูลนะครับ กดเข้าไปได้เลย ในส่วนของการใช้ข้อมูลนะครับ ถ้ามีฟังก์ชันใช้ข้อมูลในเบื้องหลังเปิดอยู่นะครับ ให้เราทำการปิดแบบนี้ได้เลยนะครับ หลังจากปิดเสร็จแล้วให้เราย้อนกลับออกมานะครับ พอย้อนกลับมาแล้วเรามาดูอีกหัวข้อหนึ่งนะครับ ก็คือจัดการแอปหากไม่ได้ใช้นะครับ ตรงนี้ให้เราปิดฟังก์ชันนี้ได้เลยครับ เรียบร้อยครับ จากนั้นกลับออกมาที่หน้าหลักเลยครับ พอกลับออกมาแล้วนะครับ จะสังเกตว่าแอปสีส้มเนี่ยมันหายไป แต่บางคนอาจจะบอกว่าเดี๋ยวมันก็กลับมาอีก ผมมีวิธีไม่ให้มันกลับมานะครับ แต่ว่าก่อนไปดูวิธีนั้นเรามาทำที่แอปพลิเคชันสีเขียวกันต่อนะครับ วิธีทำคล้ายๆกันครับ แต่เมนูอาจจะแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ ให้เรากดค้างที่ตัวแอปสีเขียวเลยครับ พอกดแล้วก็จะมี pop-up เด้งขึ้นมาแบบนี้ ให้เราไปที่ข้อมูลแอปนะครับ พอเข้ามาแล้วก็ทำคล้ายๆกันเลยครับ เริ่มจากกดที่ปุ่มบังคับหยุด จากนั้นจะมี pop-up เด้งขึ้นมาด้านล่างนะครับ ให้เรากดบังคับหยุดอีกหนึ่งครั้งนะครับ ต่อมาไปที่ปุ่มปิดใช้งานนะครับ พอกดแล้วก็จะมี pop-up เด้งขึ้นมา ให้เรายืนยันที่ปุ่มปิดใช้งานอีกหนึ่งครั้งนะครับ จากนั้นให้ยืนยันรหัสผ่านล็อกหน้าจอนะครับสำหรับใครที่ตั้งไว้นะครับ เรียบร้อยครับ ปิดใช้งานแล้ว ไปดูกันต่อที่หัวข้อจัดการการแจ้งเตือนนะครับ กดเข้าไปได้เลย ตรงนี้ให้เราปิดการแจ้งเตือนที่หัวข้อแรกเลยครับ จากนั้นให้ย้อนกลับออกมานะครับ มาดูกันต่อที่หัวข้อการใช้ข้อมูลนะครับ กดเข้าไปได้เลยครับ พอเข้ามาในเมนูการใช้ข้อมูลแล้วนะครับ ในหัวข้อปิดใช้งานข้อมูลมือถือ และปิดใช้งาน Wi-Fi สองฟังก์ชันนี้ให้เราทำการเปิดไว้ทั้งคู่นะครับ จากนั้นในหัวข้อสุดท้ายใช้ข้อมูลในเบื้องหลัง ตรงนี้ให้เรากดปิดได้เลยครับ พอตั้งค่าตามนี้เสร็จแล้วให้เรากดย้อนกลับออกมานะครับ และจากนั้นให้เรากลับออกมาหน้าหลักเลยครับ ก็จะเห็นว่าแอปพลิเคชันเหล่านั้นหายไปแล้วนะครับ แต่เพื่อให้แน่ใจว่าแอปพลิเคชันเหล่านั้นจะไม่กลับมาบนหน้าจอมือถือของเราอีกนะครับ ผมแนะนำให้เราทำการซ่อนแอปเหล่านั้นไว้นะครับ ซึ่งมือถือรุ่นใหม่ๆสมัยนี้ทุกแบรนด์เนี่ยก็จะมีฟังก์ชันการซ่อนแอปอยู่แล้วนะครับ โดยให้เราไปที่แอปตั้งค่าของตัวมือถือนะครับ กดเข้าไปได้เลยครับ หลังจากเข้ามาในเมนูการตั้งค่าแล้วนะครับ ตรงแถบค้นหาด้านบนตรงนี้นะครับ ให้เรากดเข้าไปเลยครับ แล้วลองพิมพ์ค้นหาคำว่าซ่อนแอปนะครับ อย่างในที่นี้ของผมจะเจอแล้วนะครับ ก็คือเมนูซ่อนแอปนั่นเองนะครับ พอเราเจอแล้วแบบนี้เนี่ยเราสามารถกดเข้าไปได้เลย แต่ถ้าใครยังไม่เจอนะครับ ให้ลองย้อนกลับออกมานะครับ กลับมาที่หน้าเมนูการตั้งค่านะครับ จากนั้นให้เราเลื่อนลงมาครับ ไปที่หัวข้อความปลอดภัยและความเป็นส่วนตัวนะครับ กดเข้าไปได้เลย พอเข้ามาในเมนูความปลอดภัยและความเป็นส่วนตัวแล้วนะครับ ให้เราเลื่อนลงไปด้านล่างสุดเลยครับ แล้วเราจะพบว่ามันมีเมนูซ่อนแอปอยู่ตรงนี้นะครับ ให้เรากดเข้าไปได้เลย ในกรณีที่เราใช้งานครั้งแรกนะครับ ทางระบบจะแนะนำว่าฟังก์ชันซ่อนแอปคืออะไรนะครับ หลังจากที่เราเข้าใจแล้วเราก็กดที่ปุ่มเริ่มต้นใช้งานนะครับ พอกดแล้วนะครับจะมี pop-up เด้งขึ้นมา ในกรณีที่เราไม่เคยตั้งรหัสผ่านความเป็นส่วนตัวนะครับ เราจะต้องเข้าไปตั้งรหัสผ่านความเป็นส่วนตัวก่อนนะครับ ตรงนี้เราก็กดที่ปุ่มการตั้งค่านะครับ พอเข้ามาแล้วก็จะอยู่ที่หน้าตั้งรหัสผ่านนะครับ ในที่นี้ผมจะตั้งรหัสเป็นแบบง่ายๆนะครับ ผมจะตั้งเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หลังจากใส่ครบแล้วก็จะมี pop-up เด้งขึ้นมานะครับ บอกว่าเราตั้งรหัสผ่านธรรมดาเกิน ไม่เป็นไรครับ ผมจะใช้นะครับ เราก็กดที่ปุ่มใช้เลย จากนั้นทางระบบจะให้เรายืนยันรหัสผ่านเดิมอีกหนึ่งครั้งนะครับ เราก็ใส่ได้เลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ต่อมาจะเป็นการเลือกคำถามแล้วก็ใส่คำตอบนะครับ ในกรณีที่เราลืมรหัสผ่านความเป็นส่วนตัวนะครับ เราจะได้มาตอบคำถามแบบนี้เพื่อกู้รหัสผ่านนะครับ อย่างในที่นี้เพื่อความรวดเร็ว ผมจะตั้งง่ายๆเลยนะครับ คำตอบว่าครูแล้วกันนะครับ หลังจากใส่คำตอบเสร็จแล้วให้เรากดที่ปุ่มยืนยันบริเวณมุมขวาบนนะครับ เรียบร้อยครับ เราตั้งรหัสผ่านความเป็นส่วนตัวแล้วนะครับ จากนั้นมันจะกลับมาที่หน้านี้ให้เรากดที่ปุ่มเริ่มต้นใช้งานอีกครั้งนะครับ ในส่วนตรงนี้ทางระบบจะให้เราเลือกรูปแบบการเข้าถึงนะครับ ในที่นี้นายตึงหนึ่งแนะนำเป็นแบบเข้าถึงผ่านแป้นตัวเลขนะครับ เราก็ติ๊กเลือกได้เลย พอติ๊กเลือกเสร็จแล้วนะครับ เขาจะให้เราตั้งรหัสเข้าถึงนะครับ เราก็กดที่ปุ่มตั้งค่าได้เลยครับ ตรงนี้เราก็ตั้งรหัสเข้าถึงได้เลยครับ เราสามารถตั้งเหมือนตัวอย่างที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็จะเป็นสี่เหลี่ยม ศูนย์ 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 แล้วก็สี่เหลี่ยมนะครับ คุณผู้ชมจะตั้งเป็นแบบอื่นก็ได้นะครับ แล้วแต่สะดวกเลย หลังจากตั้งเสร็จแล้วให้เรากดที่ปุ่มเสร็จสิ้นตรงมุมขวาบนนะครับ จากนั้นเราจะมาที่หน้านี้นะครับ ให้เรากดที่ปุ่มเสร็จนะครับ และเรียบร้อยครับ เราจะย้อนกลับมาที่หน้านี้นะครับ เราจะเห็นว่าปุ่มมันเปลี่ยนไปนะครับ เป็นปุ่มเพิ่มแอปนะครับ ตรงนี้ให้เรากดเข้าไปได้เลย จากนั้นเราก็จะเข้ามาที่เมนูเพิ่มแอปแล้วนะครับ ตรงนี้เราอยากซ่อนแอปพลิเคชันไหนเราก็สามารถซ่อนได้เลยนะครับ โดยเฉพาะแอปพลิเคชันที่สร้างปัญหาให้เราหรือว่าพวกแอปที่แอบติดตั้งอะไรเข้ามาในเครื่องนั่นเองนะครับ เราก็สามารถกดเปิดฟังก์ชันได้เลยแบบนี้นะครับ อันนี้ผมยกตัวอย่างให้ดูนะครับ จะเปิดไว้แบบนี้เลย หลังจากเปิดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็กดย้อนกลับออกมานะครับ และย้อนกลับออกมาหน้าหลักได้เลยนะครับแถมทิ้งท้ายให้อีกนิดนึงนะครับ ในกรณีที่เราสงสัยว่าในมือถือของเราเนี่ยมีแอปพลิเคชันอะไรแปลกๆ แอบสร้างปัญหาอยู่หรือเปล่านะครับ ผมแนะนำให้ใช้แอปพลิเคชันนี้ในการเช็คครับ ก็คือแอปพลิเคชันไฟล์นั่นเองนะครับ ซึ่งเจ้าแอปพลิเคชันนี้เนี่ยโดยปกติแล้วมันจะอยู่ในหมวดหมู่ของแอป Google นะครับ ถูกติดตั้งเข้ามาในเครื่องอยู่แล้วนะครับ เราเข้าใช้งานได้เลยครับ พอเรากดเข้าใช้งานมาแล้วนะครับ ให้เราเข้าไปที่หัวข้อแอปตรงนี้นะครับ กดเข้าไปได้เลย หลังจากเข้ามาที่หัวข้อแอปแล้วนะครับ เราจะเห็นทุกแอปที่อยู่ในเครื่องนะครับ แม้ว่าแอปพลิเคชันนั้นเนี่ยอาจจะถูกซ่อนอยู่นะครับ เราสามารถเข้ามาเช็คในนี้ได้เลย และถ้าเราเช็คแล้วพบว่ามีแอปพลิเคชันอะไรแปลกๆในเครื่องที่ถูกติดตั้งเข้ามานะครับ เราก็สามารถลบได้ทันทีนะครับ โดยกดที่ สาม จุดท้ายชื่อแอปนะครับ จากนั้นมันจะมีเมนู pop-up เด้งขึ้นมา ให้เรากดที่ปุ่มถอนการติดตั้งนะครับ แล้วก็ให้เรายืนยันที่ปุ่มตกลงนะครับ เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แอปต่างๆที่เราไม่ต้องการก็จะถูกลบไปแล้วนั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นวิธีการง่ายๆนะครับสำหรับการแก้ปัญหาไม่ให้แอปพลิเคชันของระบบบางตัวแอบติดตั้งแอปพลิเคชันอื่นเข้ามาในมือถือของเรานั่นเองนะครับนายตึ๋งหนืดหวังว่าจะมีประโยชน์กับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ สุดท้ายนี้ก่อนจากกันไปฝากกดถูกใจกดติดตามทุกช่องทางที่ได้รับชมนายตึ๋งหนืดด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนบ๊ายบายครับ